เทศบาลนครเชียงรายร่วมชุมชนเฝ้าระวังป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นายวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประธานชุมชนพี่น้องประชาชนชุมชนหนองปึงร่วมประชุมสร้างความตระหนักถึงสถานการณ์และอันตรายของฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยเน้นย้ำมาตรการห้ามเผาในพื้นที่โดยดำเนินการตามแนวทางนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี จากที่กระทรวงมหาดไทยให้ถือปฏิบัติการตามข้อสั่งการเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างเร่งด่วนยกระดับมาตรการควบคุมการเผาในพื้นที่เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเทศบาลนครเชียงรายจึงดำเนินการลงพื้นที่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จนถึงปัจจุบันเพื่อร่วมกับทุกชุมชนในการควบคุมการเผาในพื้นที่ทีมข่าวเชียงรายนิวรายงาน